ลูกค้าจะไปต่อยอดเอาเองนะครับ จัดตามงบนะครับ งบหน่อยงบหลายเขามาคุยกันเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นช่วงล่างของ Toyota Mighty X นะครับ เป็นเพลาเดิมนะครับ เป็นเบรกลมนะครับคันนี้ กว้างเมตรเก้าสิบนะครับยาวสามเมตรนะครับ รองรับการบรรทุก ได้แบบหลายนะครับขันเอาไปเปลี่ยนเพลาลอยนะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่นก็สั่งซ้ำนี้นะครับ เพิ่นจะไปต่อกระบะเองนะครับ จัดตามงบนะครับ คันนี้บ่ขอลั่นนะครับ ขอเงียบๆนะครับ ก็เป็นงานยิบนะครับ เครื่องเสียงมาใส่ก็เป็น ยันมานะครับ ยันมาหลุดโลกนะครับ หลุดโลก ที เอฟ แปดห้า แอล เอล นะครับ ก็ไปลองแลนมาแล้วกับ ยังไหวนะครับ สามสี่ตันนี่สบายสบายเลยนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ก็บ่ได้เฮ็ดสีนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจรถอีแตนไว้ใช้งานนะครับก็ โทรเข้ามาคุยมาสอบถามได้นะครับ อยู่ที่อู่ธีระพลนะครับ อยู่อำเภอหนองขุ่นนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ อยู่บ้านโนนสะแบงนะครับตำบลขี้เหล็ก มาบ่ถืออยู่ไหนก็โทรถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับ จัดตามงบนะครับ คันนี้ก็ เป็นเกียร์ Mazda โฟร์นะครับ มีสโลว์ในตัวนะครับ เป็นหัวหมูรอนะครับ โรงงานนะครับพอได้กึ่งตุ๊กตานะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ในราคาห้าหมื่นบาทนี่ครับคันนี้ คันนี้เริ่มต้นแค่ห้าหมื่นบาทนะครับ คันลูกค้าเพิ่มเติมก็ บวกราคาเพิ่มนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอู่ธีระพลด้วยนะครับ สวัสดีครับ